อุ้ยช่วงนี้มันเยอะมากเลยค่ะทุกคนค่ะนะคะที่อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นมันม่วงนะทุกคน มันม่วงที่ร้านขนมหวาน ร้านขนมไทย ไม่ว่าจะเป็นไข่นกกระทาขนมครก หรือว่าขนมไทยหลาย ๆ ชนิดเนาะก็มักจะใช้มันม่วง จะบอกว่าช่วงนี้นอกจากผลผลิตจะเยอะแล้วนะ ราคายังโคตรจะดีงามแม่ นี่แอบกระซิบแล้วนะ พูดเบาๆพูดกันแต่เรานะ เอากันแต่เราอย่าไปบอกใครเยอะนะเดี๋ยวขายดีไปมากกว่านี้ รู้ไหมเนี่ยเห็นถุงด้านหน้าตรงนี้ปะ เริ่มต้นถุงละ 100 บาททุกคน ถุงละ 100นะถ้าไซส์ใหญ่หน่อยก็103 100 103 104โธ่โคตรถูก เห็นปะล่ะถุงหนึ่งอ่ะ10 โล 10 โล ทุกคนค่ะ แล้วเนี่ยลูกน้องเฮียเขาลาก็ต้องมาช่วยเขาแพ็คเห็นปะล่ะรับจ็อบเสริมเวอร์ เพราะฉะนั้นแม่ ๆ ที่ดูอยู่นะ ใครใช้มันม่วงแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนู้น มาได้เลยตลาดพืชไร่นะแม่นะ มันม่วงที่เนี่ยมีตั้งแต่หัวเล็กจนถึงหัวใหญ่ไซโบคือมีหมดเลยนะ ขนมจีนคัดเองกับมือแม่ อยากได้เล็กบอกเล็ก อยากได้กลางบอกกลาง อยากได้ใหญ่บอกใหญ่ ถุงหนึ่ง10 โล เริ่มต้น 1 ใบแดง ถ้าแม่อยากได้หัวใหญ่ก็ประมาณ103 104ถูกไหมล่ะ10 โล เฉลี่ยโลเท่าไหร่แม่ 10 บาท 13 บาท 14 บาท แค่นั้นเอง ถูกมาก เพราะฉะนั้นถ้าแม่อยากได้มันม่วงแบบนี้นะคะ แม่เข้ามาได้เลยที่ไหนคะ ตลาดพืชไร่สี่มุมเมืองเปิดตลอด 24 ชั่วโมงนี่ เห็นปะล่ะ กองเท่าภูเขา นี่มาช่วยเฮียตั้งแต่เช้าแล้วนะ หมดไปแล้ว 2 กอง นี่กองสุดท้ายละแม่ เพราะฉะนั้นอยากได้มันม่วงนะคะ จะไปทำขนมครกเอยจะไปทำเขาเรียกว่าอะไรนะตะกร้อเอยจะไปทำไข่นกกระทา หรือว่าทำขนมไทยอะไรก็แล้วแต่นะ มาได้เลยแม่ หรือจะไปทอดก็ได้นะ ก็มีคนเอามันม่วงไปทอดเหมือนกันนี่ ถุงละ100แม่เอากี่ถุง กี่ถุงแม่เอากี่ถุงคะ5 ถุงใช่ไหมโอเค5 ถุงแม่รอหนูแป๊บนึงหนูอยู่คนเดียวเดี๋ยวหนูใส่ให้ เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะนี่รับจ็อบเสริมเวอร์เพราะฉะนั้นมาจอยกันนะแม่นะ มาจอยกันนะคะ เริ่มต้นถุงละ100 10 โลโอ้แม่ได้ละ10 โล5 ถุงเนาะ5 ถุงใช่ไหมแม่รถแม่อยู่ไหนอะ ฮะ ลานจอด3แม่ ขอค่าส่ง100นะเพราะหนูไม่ได้เอารถมาหนูต้องเดินไปส่งไม่ไหว ไม่ได้ม่วงแค่ข้างนอกนะแม่ขานี่มันม่วงของแท้ด้านในก็คือม่วงเลยม่วงเลยแม่อะไม่เชื่อเดี๋ยวให้ดูอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวแม่ดูอีกชิ้นหนึ่งเลยนะหั่นกันตรงนี้เลยเปิ้งเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะแม่นี่เห็นปะเห็นปะ เห็นปะ มันม่วงของแท้แน่นอน 100%นะคะ มันม่วงของแท้แน่นอนเพราะฉะนั้นใครที่ใช้มันม่วงนะแม่นะมาเลยตลาดพืชไร่สี่มุมเมืองนะแม่ ตลาดพืชไร่สี่มุมเมือง